สวัสดีค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือแกงหมูเทโพค่ะ แม่ส้มทำไว้เนาะ แต่ไม่ได้ทำคลิปค่ะ วันนี้แม่ส้มจะมาผัดพริกแกงค่ะ ผัดพริกแกงลูกชิ้นเนื้อ ใส่หน่อไม้ดอง เพิ่มความเผ็ดด้วยการใส่พริกไทยป่นลงไปจ้า ใส่น้ำมันน้อยๆนะคะ ใส่หน่อไม้กับลูกชิ้นไปพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำนิดหน่อยเนาะ อันนี้คือผงชูรสนะคะ เดี๋ยวผัดใส่ผงชูรสไปก่อนแล้วก็มาชิมค่ะ เพราะว่า เอ่อ หน่อไม้ไม่ได้ต้มมันก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ ใบกะเพราลงไปเลยจ้า รสชาติกลมกล่อมแล้วใส่แค่นี้เลยค่ะ เผ็ดแซ่บอร่อยค่ะ ไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอา อาหารแบบบ้านๆ กินข้าวกับแม่ส้มนะคะ วันนี้มีแกงเทโพค่ะ ทำแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปหรอก แต่แต่ทำเองนะคะ แล้วก็มีผัด พริกแกง ลูกชิ้นหน่อไม้ แล้วก็ที่เด็ดก็คือจะมากินข้าวขยำปลาร้าจ้ะ มีหมูทอดกระเทียม ไก่ทอดหมูทอดนะคะ วันนี้นึกอยากกินข้าวขยำปลาร้า โรยพริกป่นมาแล้วจ้ะ ราดแบบนี้ ยำกินไปเลยเพื่อนๆ กินกับผักเนาะ กินอะไรก็ได้ที่เราแบบ ชอบอะค่ะ บางทีก็นึกอยาก แบบนี้ กินแบบนี้จ้ะ อืม เพื่อนๆ ดีใส่แว่นตา ไม่กระเด็นเข้าตา มา กินข้าวด้วยกัน เม็ดออกก่อนนะคะ กลืนน้ำลาย กลืนน้ำลาย ร้อนมากเลยอ่ะ ร้อนแต่เช้าเลยอ่ะ มีผักเสี้ยนดองด้วยค่ะ แล้วก็นี่พริกน้ำปลา พริกน้ำปลาเมื่อวานนี้ มีมะม่วง เอามาโรยแบบนี้เลยจ้ะ โรยไปโลด จัดจ้านที่สุด กินกับวันนี้มีใบมะกอกด้วยนะคะ ใบมะกอก ขอชิมอันนี้เริ่มต้นจาก เบาๆ ซอฟต์ๆก่อนค่ะ เมนูโบราณนะเนี่ย เวลาแม่ส้มแกงแม่ส้มใส่ลูกมะกรูดไปด้วยค่ะ ลูกเล็กๆอ่ะ เล็กๆนิดเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยขอขออภัยนะคะ ลูกเล็กแค่เนี้ย พอกินโดนแล้วมันจะหอม มันเป็นยาด้วยเนาะ ส่วนลูกใหญ่ก็ปอกเอาเปลือกออกค่ะ อื้อหือ หอม หัวไชเท้าค่ะ ชื่นใจ วันนี้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน โดยปกติแล้วแม่ส้มก็จะใช้ชีวิตอยู่บ้านซะส่วนใหญ่แล้วก็แว้นมอเตอร์ไซค์ค่ะ แว้นมอเตอร์ไซค์เล่นเก็บผัก ไปกับลูก เย็นๆหน่อยนะคะ แดดร้อน เย็นๆเช้าๆ อืม อยู่บ้านเปิดแอร์ดีที่สุดแล้วค่ะ ออกข้างนอกก็เสียตังค์เนาะ สวัสดีครับมา
สวัสดีครับ
มา ไป ยังไง ไปเร็วๆ
อยากเต้นอยากกินข้าววันนี้
อืม อยากกินข้าวกับปลาร้าเหรอ
ใช่แต่มันก็จะเผ็ดมากเลย
อืม
โอ้ย
มา ขอกินข้าวกับปลาร้า
เผ็ด
อร่อยไหม
แม่ใส่ปลาร้ากิน กี่ช้อนอะ
ทำไมลูก
มันเผ็ดจังอะ แกงอะไรอะ
แกงเทโพน้องกินได้นะ
เผ็ดไหม
เผ็ดหวาน
เผ็ดหวานหอมอร่อย
อืมอร่อยมาก
แม่ไม่ใช่อยากดูอ่ะแต่ว่า ไม่อยากให้พูดแต่ไม่อยากดูอ่ะ
เฮ้ยอะไรมานะ กาแฟค่ะ ซื้อแก้วนึงซื้อกระติกนึงน้องเวเอาไหมลูก
เอาเอาชาไทย
มามาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน ไม่ต้องเขาเลย ไปใส่รองเท้าก่อน
อืม
เอาชาไทยไม่เคยอ่ะ
ไปสั่งเลย
หืม เผ็ด
น้องเอา
เรือพริกแกงผง
เนี่ยน้องกระเป๋าตังค์เอาตังค์
น้องเอาตังค์แม่
เอาตังค์ไปจ่ายเขาจะไปเอานี้ไป
พี่แก้มกินกินไอ้น้ำกระติกไหม น้ำกระติกอ่ะ
หยิบเป๋าตังค์ หยิบให้
น้องเอาโอเลี้ยงให้แม่ด้วยนะลูก
เนี่ยงัดเอาโอเลี้ยงให้แม่ด้วย
น้องมาเอาตังค์ก่อน
เอาตังค์ไปดิ
หลังบ้านนะลูก
ถามที่จุกไปกินไหม ไม่กิน
กิน แม่จุกไม่กินเอาโอเลี้ยงด้วย
เลี้ยงด้วยอ่ะ มาจิบกันนี่ไปแล้วมันหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
สามกระติกนะ
เนี่ยใส่ถุง เดี๋ยวค่ะ
ไม่ใส่
ผักเส้นอร่อยมากหืมน่าแม่ส้ม
แม่แกแล้วแม่แกกินอะไรไหมน้องเว
เนี่ย
แม่กินโอเลี้ยง
โอ้ มาเอาเลยนี่มาช่วยหิ้ว
รอแป๊บนึง เงิน เงิน
อ้าวเนี่ยเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมตาไทยอ่ะไปเลยยายยายจ่ายแล้วไปเลย
น้องเวเดินดีๆลูก อย่าลากเท้า
กินให้ยายแล้วนะ
เจ๊ไม่หมดใจแล้ว
เราเลี้ยงใครอ่ะ
โอเลี้ยงแม่ส้ม
แม่ส้มเหรอไหนอยู่ไหนอ่ะ ตาไม่เห็นเลยเนี่ยไม่เห็นคน <laughs> จะล้มอะไรยังไม่รู้
อย่าล้มสิ
อืมตามันไม่เห็นก็กระเตะอะไรก็ดิวางนี่นะ เอาตังค์คืนแม่ยัง หืม
ยังไม่ให้เอาตังค์มันนะ
ไม่เอา จ่ายไปแล้ว เอาอะไร
อืม เผ็ด
ปิดให้สนิทปิด
หืม
ปิดให้สนิท
แล้วดู มันมีหลอดมีตัวมันนี่ โอ้ยนั่งกินไอ้นี่แกจะหลายหลายหลายเม็ดเลยในถั่วเนี่ยอร่อยจังเลย
มา มาแล้วนี่
สิ
แล้วกินไม่หมดเลยโดนตีนะ
ยินดีไหมล่ะเอา
ไม่เอา
ไม่ให้ยายกินเลย
กราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ
กินไม่ได้หรือแก
คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ